สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิว ของขวัญนะคะ
เฮ้ยดูเฮ้ย ขอดูหน่อยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้นะคะก็
เป็นของอะไรคะ
ของเพื่อนๆค่ะ
เพื่อนๆให้นาราคนเดียวเหรอคะ
ไม่ค่ะตอนที่หนูหยุดใช่ไหมคะเขาก็เอามาแจกแต่ว่าเขาก็เอ๊ะ เหลือแค่นารานี่แล้วเขาก็รวมเก็บไว้ค่ะ
อ๋อเพื่อนๆเอามาแจกกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นาราไม่อยู่ใช่ไหมคะติดภารกิจด่วนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปโรงเรียน เพื่อนๆก็เลยเอาเก็บไว้ให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะคุณพ่อขอดูก่อนได้ไหมคะ
เป็น
เฮ้ย อะไรคะ
ดินสอค่ะ
แล้วเพื่อนๆได้บอกไหมคะว่า มีว่าเป็นของใคร
นี่
โอ้ยมีกล่องดินสอด้วย โอ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
้ ก็นาราก็บอกให้เพื่อนๆมาคอมเมนต์ก็ได้ใครดูคลิปแล้วก็มาดูว่า เป็นของตัวเองชิ้นไหนก็ให้เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ดีไหมคะ
โอเค
บอกเพื่อนๆเลย
อันนี้นะคะก็จะเป็นถุงเท้าค่ะ
ค่ะ เพราะว่านะ
แต่เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
ค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่านาราไม่รู้ว่าชิ้นไหนเป็นของใครถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ใช่ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมนะคะนี่ค่ะเป็นขนมของเจ้าหญิงเอลซ่าแล้วก็เป็น
ขนมอะไรคะ
เหมือนจะเป็นแบบ มิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์นะคะ
อ๋อค่ะ โอ
ต่อไป้นะคะ
มีกี่อย่างคะ
หลายอย่างเลยค่ะ
โอ
ต่อ้ไปนะคะ
น่าทานจะเยอะมากเลย
ของขวัญค่ะ
อุ้ย โอ้โห อันใหญ่เบ้อเริ่มเลย
อัน นี้รู้ว่ามันคือของใครค่ะ
ของใครคะ
ไวโอเลตค่ะเพราะว่า
ไวโอเลต
นี่ไงคะมีชื่อ
อ๋อมีชื่อ ไวโอเลตอ๋อ
ต่อไปก็จะเป็น
โอ้
Snowman
snowman ดู snowman นะครับเพื่อนๆเป็นปากกา
ต่อไปนะคะ
snowman เหรอคะเมื่อกี้อ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นปากกาอีกแล้วค่ะมันจะเป็นปากกาคริสต์มาสค่ะ
ปากกาคริสต์มาสอาชูให้กล้องเพื่อนๆเห็นหน่อยบางทีเพื่อนๆไม่เห็น เป็นปากกาต้นคริสต์มาสเหรอคะโอเค
ค่ะ ต่อไปนะ
จะหมดหรือยังคะจะหมดหรือยังคะ อุ้ยนี่อะไรคะ
สร้อยค่ะ
อันนี้เป็นสร้อย
น่ารักมาก
อ้า
เอาไว้ตรงนี้นะคะ
ว ค่ะ
ต่อไปนะคะก็ของขวัญอีกแล้วค่ะ
อุ้ย เป็นของขวัญ เฮ้ยคุณพ่อว่าเป็นขนมแน่ๆเลย
อาจจะใช่ค่ะ
อาจจะใช่นะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นถุงเท้าอีกแล้วค่ะ
โอ้ยนี่ถุงเท้าใส่ไปโรงเรียนไหมคะ
โอ้ อย่าอาศัย โอเค
อุ้ยเป็นถุงเท้าใส่ได้ไหมคะถุงเท้านี้
ต่อไปก็จะเป็น กล่องดินสอนะคะ พูดได้ด้วย
กล่องดินสอโอ้ย
อุ้ยมันรูดง่ายมากเลยค่ะ
มันมีอะไรอยู่ข้างในคะ
ยางลบ
ไหนคะ
แล้วก็ดินสอแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ
อ๋อมียางลบมีดินสอมีไม้บรรทัด
ดินสออีกแล้ว
โอ้ยดินสออีกแล้วค่ะเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะว่าของใครเป็นของใครนะคะเพื่อนๆ นาราไม่รู้เลยหยิบออกมาอุ้ย
โอ้ my goodness
อันนี้เป็น โยโย่หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะอันนี้
อันนี้เป็น โยโย่ผลไม้หรือเปล่าคะ
ใช่
อ๋อ ค่ะนี่สตรอรสอะไรคะ
สตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี
ต่อไป่นะคะก็จะเป็นชุดอีกแล้ว
อุ้ย
อีกแล้ว
โอ้เป็นกล่องดินสอนี่ของคนเดียวหรือว่าของสองคนน่ะ
ไม่รู้ค่ะมันเป็นเซตค่ะมันอาจจะเป็นสองคนนะคะ
อืม อ๋อ อาจจะเป็นสองคนเป็นเซต
นี่ไงคะ มันมีชื่อนารา
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อเป็นเซตเหมือนกันอาจจะซื้อมาเหมือนกัน
ขนมค่ะ
ขนมนะคะโอ้โห
ต่อไปก็ กล่องจุ่มมอลลี
อ๋อกล่องจุ่มต้องร้องเพลงไหมคะกล่องจุ่ม
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ ไม่
อ๋อช่วยร้องเพลงให้ได้ไหมคะกล่องจุ่ม
กล่องจุ่มใบนี้เป็นเธอได้ไหมจากใจคนที่รักจริง
อุ้ยอันนี้ถุงจุ่ม
ไม่ใช่อะค่ะ
<laughs> คุณพ่อไม่รู้ก็เห็นปิดปิดไว้ก็นึกว่าถุงจุ่ม อ๋อคุณพ่อนึกว่าถุงจุ่มนะเมื่อกี้อ่ะอู้ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
ขนมค่ะ
ฮะ
ขนมค่ะ
อ๋อขนมอีกนี่หมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
ไหนเอาเทดูลองดูหมดจริงหรือเปล่าคะ
หมดจริงค่ะ
อืมหมดจริง
มาเรามาเริ่มแกะกันค่ะ
อุ้ยคลิปจะยาวเกินไปหรือเปล่าคะ
ไม่ยาวค่ะ
ไม่ยาวหรอคะเป็น
แกะบางส่วนค่ะแกะบางส่วน
อ๋อแกเป็นเอาร้องเพลงไปด้วยค่ะ
ไม่เอาค่ะ อุ๊ยอุ๊ย มาดูกันค่ะว่าจะได้ตัวไหน
โอ้เป็นอะไรนะตัวนี้เป็นอะไรนะ
ลุ้น
เพื่อนๆรอลุ้นกันเลย
โอ้ my god
อุ้ย มันคือ อะไรคะ โอ้โหเป็น
คิมมอน
พวงกุญแจรูป
คิมมอน
อะไรคะเพื่อนๆทายหน่อยบอกคุณพ่อหน่อยค่ะ
คิม
คุณพ่อไม่รู้
ต่อไปเราจะมาแกะ
ต่อไปเป็น
อ๋ออันนี้ไงคะ
อันนี้กล่องใหญ่ๆนี้โอ้แกะเบาๆนะคะเดี๋ยวเพื่อนเจ็บ เพื่อนนะ นาราเธอทำไมแกะของฉันพังขนาดนี
โอ้ my god
้อะไรอย่างเงี้ย เราต้องค่อยๆแกะนะคะ
โอ้
เพื่อนก็มีความตั้งใจที่จะ ใส่หีบห่อแล้วห่ออย่างสวยงาม
โอ้
โอ้ ส่วนนารานั้น ก็แกะ พรวดเดียวเลยค่ะเพื่อนๆ
<laughs> ขอโทษนะคะเพื่อนๆคือ มันแกะยากมากค่ะ มันต้องเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้
โอ้ my god
คุณพ่อคิดว่าน่าจะเป็น กล่องดินสอนะคะ แน่นอน หรือไม่ก็เป็นหันมาทางนี้ค่ะ หรือไม่ก็เป็นอะไรนะ
โอ้ my god
ตุ๊กตา ต้องเป็นตุ๊กตาแน่ๆเลย โอ้
โอ้โห
โอ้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 
โห กระจายเต็มเลย อ๋อ
โอ้
มาเก็บกัน โอ้
โอ้ไม่ได้
เดี๋ยวต้องใช้นะ
ส่งไปให้คุณแม่ก่อนค่ะ นารามันจะ คลิปจะยาวเกินไปมาแกะอย่างอื่นก่อนค่ะ ตัวนั้นส่งไปให้คุณแม่ก่อน ไปเร็วรีบไปเลยค่ะโอ้เพื่อนๆดูค่ะ กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆใครจะช่วยนาราเก็บ
เดี๋ยวเก็บเองค่ะ
อ๋อ
ต่อไป
เดี๋ยวให้คุณแม่เปิดเลยนะคะ ต่อไปเลยค่ะต่อไปเลยค่ะ
ถุงเท้า
คลิปจะยาวเกินไปแล้ว
ตอนกี่โมงอะ
เฮ้ยถุงเท้ามีอะไรเฮ้ย มีลูกอม
ขนม ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ลูกอมก็ได้ค่ะ
วางก่อนนะคะต่อไป เอาอะไรที่เราจะต้องแกะก่อนนะลูก อันนี้โอ้โหฉีกงั้นเลยโอ้โห ลุ้นกันลุ้นกัน เอ้ามันฉีกไม่ได้อย่างนั้นน่ะ เอ้า โอ้ย เอ้ย เป็นอะไรคะดึงออกมาเลยไม่ใช่พอแล้วพอแล้วดึงล้วงออกมาเลยค่ะ เป็น
มัชเมลโล้
โอ เป็นห่อซานตาคลอสเป็นมัชเมลโล่มัชเมลโล่เยอะเลย
่
ต่อไป กล่องจุ่มสี นั่นไงมันเป็นโบอยู่
ไม่ใช่กล่องสุ่ม
มันเป็นโบอยู่ค่ะ
มันไม่ใช่กล่องสุ่มค่ะ
ดึงได้ดึงได้มันเป็นโบอยู่
มันไม่ใช่กล่องสุ่ม
อ๋ออุ้ยไม่ออกแล้วค่ะดึงแบบนั้นน่ะฉีกเลย โอ้ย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  อะไรอีกคะ เฮ้ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดอย่าดึงแรง อุ้ย
น่ารักมา
โอ้
ก
ยเป็นอะไรคะ
ขนม
ตุ๊กตา เป็นสติกเกอร์
สติกเกอร์ ขน
เป็นลูกอมบุยโอ้โหขนมเยอะมากเลยอ่ะ
ม กี เฮ้ย
เฮ้ยอะไรคะ อ๋อเป็นฟอยล์นะฮะ
หมด
ต่อไป
ข อกินอันนี้แป๊บนึงนะคะ
อุ้ย มีเบรกพักกินอีกเหรอฮะ โอ้
โอ้โอ้
อุ้ย
นี่ค่ะ
นี่เป็นอะไรคะ
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ อุ้ย อุ้ย โอเค รีบเลยค่ะ 10 นาทีแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆอดทนอีกนิดนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะเป็นกล่องนี้ กล่องนี้ นี่กล่องนี้ นี่กล่องนี้ค่ะ อ้าว อันนั้นอยู่ในนั้นหมดแล้ว อ๋อ นั่นไง โอ้ อยู่ในรองเท้า อยู่ในถุงเท้า ต่อไปเป็นกล่องนี้ค่ะ เพื่อน อุ้ย ไม่ได้อ่านเลยว่าเป็นของใคร ฉีกไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ กล่องนี้เป็นของใคร มาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆ ว่ามันจะเป็นอะไร เอ้า แกะแล้วเหรอคะ เอ้า กล่องนี้ เป็นอะไรคะ ว้าว มัวเคี้ยวอยู่ไม่ตะลึงเลยอ่ะ อุ้ยดีใจ โอ้ย <laughs> ไหนเพื่อนๆขอดูหน่อยว่าเป็นรูปอะไร โชว์ขึ้นมาเพื่อนๆดู เป็นเจ้าหญิงแน่เลย โอ้เหมือนนาราเลยอ่ะคนเนี้ย โอ้ ต่อไปเป็นอะไรคะ กล่องนี้เป็นอะไร แทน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 อะไรคะ คุณพ่อไม่รู้จักค่ะ สแน็คอะไรคะ บล็อกอะไรลูก อ๋อ เป็นบล็อกตุ๊กตา เป็นจิ๊ก เขาเรียกอะไรคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ๋อ พูดไม่ได้ เพราะว่าเคี้ยวอยู่นะคะ เวลาถ่ายทำคลิปอย่าเพิ่งกินอะไรนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นจะพูดไม่ได้เหมือนน้องนารานะคะ เดี๋ยวเราไปต่อคลิปนะ
พูดได้แล้วค่ะ
โอ้ย พูดได้แล้ว นาราพูดได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเหลืออะไรอีกคะ นี่ไงคุณพ่อ นี่เนี่ยเรายังไม่ได้แกะ เหลือกล่องนี้เรายังไม่ได้แกะนะคะ
อันนี้ไม่ใช่กล่องค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้กล่อง มันคืออะไรคะ
ถุงค่ะ
ถุง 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 แล้วนารา โอ้โห เพื่อนๆมาลุ้นกันค่ะ อุ้ยพันยาวมากเลย เป็นอะไรคะฮึด อุ้ยเป็นขนมโอโจ้แล้วก็อะไรคะ โอ้โอริโอค่ะอ๋อนาราปิดคลิปได้แล้วค่ะเราทำครบแล้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆอย่าลืมอะไรคะบอกเพื่อนๆด้วย
โอริโอค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณเพื่อนๆหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ให้อะไรคะ
ของขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย